Hello.
Yes.
Okay. Um, what we gonna do today?
Uh, we're gonna clean my teeth and bleach my teeth.
Okay. Uh, for cleaning, right?
Sure.
Yep. How you feel?
I feel fine.
Okay. Um, no pain?
No, nothing.
Okay. Ready to do the um, second part?
Oh, yeah.
Okay. เป็นการฟอกสีฟันที่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าคนไข้นะครับอย่างบริเวณฟันบนนี้เป็นฟันครอบนะครับที่คนไข้ครอบเดิมมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นวีเนียร์นะครับที่คนไข้ทำมาแล้วนะครับนะ แล้วก็รวมไปจนถึงอย่างบริเวณแถวๆนี้นะครับก็เป็นวัสดุอุดนะครับ อุดเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะยังมีเพชรนะครับนะ แล้วก็ฟันล่างนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุอุดเป็นวีเนียร์มาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งการฟอกสีฟันในลักษณะแบบนี้เนี่ยตัววัสดุอุดหรือว่าตัววีเนียร์หรือครอบแบบนี้จะไม่ได้ขาวขึ้น ส่วนที่จะขาวขึ้นก็คือฟันธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหลังจากเคสนี้ฟอกเสร็จแล้วนะครับ สีจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับนะครับ เรากำลังทำการ ปกป้องนะครับ ทุกส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อของคนไข้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหงือกเป็นริมฝีปากนะครับ หรือลิ้นนะครับ เพื่อกันไม่ให้ มาสัมผัสกับน้ำลายได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัว น้ำยานะครับ ลายที่ตัวขอบเหงือกโดยรอบนะครับ เพื่อเป็นการการ น้ำยาเนี่ยมาสัมผัสกับผิวเหงือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มันไม่ใช่เป็นฟันแท้นะครับ อย่างอันนี้เป็นครอบฟันนะครับ อย่างบางจุดก็เป็นอย่างนี้เป็นวัสดุอุดนะครับพวกนี้จะไม่ได้ขาวขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังทำการ protect ตัวตัวกรรมนะครับ ตัวเหงือกนะครับ เดี๋ยวจะทำการฉายแสงเพื่อให้วัสดุเซ็ตตัวนะครับ um, you're gonna feel a bit um huh? Okay. All process um, you have for three rules that you have to follow, okay? For the first one, just bite like this and uh, don't move your tongue, don't move your mouth, um, just stable like this. For the second law, it's about the saliva. This is the most important part you have to do. Just swallow your saliva by yourself all the time, okay? การผสมน้ำยาฟอกสีฟันนะครับ ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ทำการโปะน้ำยาไปที่ตัวผิวฟันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวครอบไม่ต้องโปะก็ได้ เพราะว่าครอบฟันก็ไม่ได้ขาวขึ้นนะครับ แต่ก็เต็มนะครับ อันนี้มุกนะครับ
มุกเล็กๆน้อยๆนะ
แบ่งเป็นรอบๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีต่อหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็พักเบรกให้คุณให้ประมาณประมาณ หนึ่ง นาที สอง นาทีนะครับ แล้วก็เดินน้ำยารอบต่อๆไปนะครับ แต่ของเราคอนเซปต์ก็คือไม่ขาวเราไม่ให้กลับบ้านนะครับ จนกว่าหมอจะพึงพอใจ ไม่ใช่คนไข้พึงพอใจ หมอจะพึงพอใจนะครับ รังสีนะครับเป็นรังสี cold light นะครับอาจจะบอกหนึ่งรอบหนึ่ง cycle เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ในระหว่างนี้คนไข้นอนสบายๆแบบนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็พอหมด สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะมาทำการคนน้ำยานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเคโอเคโอเคขึ้นขึ้นรอบที่สี่นะครับ Hey, how you feel? Okay? Not sensitive, right? Okay.